องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดขอนแก่น วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปติดตามการดำเนินงานและรับฟังปัญหาและอุปสรรคที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน แปดร้อยเก้าสิบห้า คน ครูและบุคลากร ห้าสิบสี่ คน โอกาสนี้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มและอุปกรณ์กีฬาไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โรงเรียนจัดการสอนให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเน้นการเป็นพลเมืองดีมีจิตสาธารณะพึ่งตนเองได้ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการและทักษะอาชีพตั้งแต่ชั้นอนุบาลเกิดความสุขและสนุกกับการทำกิจกรรมขณะอยู่ที่โรงเรียน ช่วงบ่ายองคมนตรีติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ครอบคลุมจังหวัดขอนแก่นและอุดรธานีมีนักเรียน เก้าร้อยเจ็ด คน ครูและบุคลากร แปดสิบเก้า คน องคมนตรีเน้นย้ำการพัฒนาทักษะการคิดด้วยจินตคณิตเพื่อให้เด็กมีสมาธิเนื่องจากมีนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้เป็นจำนวนมาก ในการนี้องคมนตรีและมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่นักเรียน โรงเรียนมุ่งพัฒนาทักษะทางวิชาการทักษะกีฬาและอาชีพตามความสนใจของผู้เรียนรวมถึงสร้างความตระหนักการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตนเองในอนาคตและนำประเพณีวัฒนธรรมพื้นถิ่นอีสานมาสอดแทรกในวิชาเรียนเพื่อให้เกิดการรักษาอัตลักษณ์ท้องถิ่นต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า แก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครราชสีมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ของมูลนิธิชัยพัฒนาพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน ห้าหมื่นสามพันสามร้อยสิบ กิโลกรัม แก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า ราย สามสิบเอ็ด หมู่บ้าน รวม เจ็ด ตำบล ได้แก่ตำบลหนองไม้ไผ่ ตำบลสารพี ตำบลลุงเข้า ตำบลบ้านใหม่ ตำบลไทยเจริญ ตำบลแหลมทอง และตำบลหนองบุญนาค ซึ่งประสบกับปัญหาอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครอบคลุมพื้นที่เสียหาย สามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไร่ มีนายสุวัฒน์จิราพันธ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านสารพี ปัจจุบันมีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พระราชทานใน สาม จังหวัดคือจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า คุณภาพดีของมูลนิธิชัยพัฒนา แก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัยในฤดูกาลปลูกข้าวปีที่ผ่านมา เพื่อฟื้นฟูให้ก้าวเดินต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ
วันนี้รัฐบาลได้จัดงานเลี้ยงฉลองชัย แล้วก็มอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงโค้ชและสมาคมด้วยนะคะ เป็นจำนวนกว่า หกสิบห้า ล้านบาทค่ะ